สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับผม
อ่ามีเหตุอะไรครับ
คนข้างครับ
คนข้างใช่ไหม
ครับผม
อายุเท่าไหร่ครับประมาณ
หกสิบกว่าแล้วครับเกือบเจ็ดสิบแล้วครับ
อ๋อครับ มีมีญาติไหม
มีครับผม
มี
แค่นี้
วันนี้อ๋อนี้ญาติเนาะ
ครับ
วันนี้ไออาละวาดคุ้มข้างนะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ครับผมครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมกว่าผมจะอ่อยทั้งคู่ได้เอามีด
เอาไปดีๆ
เออไปหาน้องมึงบ่กล้าเฮ็ดดอกมึงน่ะ
คุณตาคุณ
ลูกหลานน่ะ
คุณตาออกมาออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหลุดเดี๋ยวจะหลุดออกไปทางนี้นะ คุณตา คุณตาวาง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  วางพั่ววางพั่ว
ถอยมา เออพลาด
คุณตาวางวาง
โอ้ยอย่ามาเจ็บเอาขนมันเตรียมไว้ยังวะ
วางคาดวางคาด
ไปไปไปอย่าไปนั่นเพิ่นมาหาไปหาหมอน่ะ
คุณตาวางคาดครับ
วาง วางเจ็บเนี่ย
คุณตาวางคาดก่อนครับ
วาง
มาเดี๋ยวพาไปหาหมอครับ
เสียเพิ่นเสียเพิ่น
มาเดี๋ยวพาไปหาหมอเร็ว วางคาดซะ
เรากันเรากันดีๆมาออก
เออ
ไปเพิ่นเพิ่นมาส่งบ้านถึงเขาหลับไป
ได้ยินป่ะจอย เอาวางไว้คาดแต่คนที่นั่นนี่น่ะ
วางคาดตาครับ
ไปเอาไปโรงพยาบาลแล้วก็ขึ้นมาส่งบ้านที่เขา เอาไว้คาดเอาไว้
เอา หยุด
อ่า
วาง
วางคาดวางวางวาง
วางวางวางถ้าขัดขืนมันจะเจ็บ
อย่าขัดขืนมันจะเจ็บ
เออไปสู่เพิ่นยังไงน่ะ
มวย เนี่ย
เอาเกียร์ใส่มั้ย
อย่าขัดขืนมันจะเจ็บนะนะ
ตาตาตาวางวางตาวาง วางวาง เรียบร้อย
กินยาซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหาหมอครับเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปหาหมอเดี๋ยวพาไปหาหมอ
คน
ไป
เดี๋ยวเจ้าได้ข่าคนแทงคนนั่นคือ
นั่นน่ะ
กินยากินยาเพิ่นมาส่งเขาเพิ่นมาส่งบ้านคือเขาเพิ่นมาส่งบ้านคือเขาเขาไปกินยากินยาก่อน
โอ้ เดี๋ยวนี้ลูกหลาน พุทธกันสอนมา